สวัสดีครับพวกผมนะฮะโตตัวทอยนะฮะคลิปนี้มารีวิวสำหรับตัวรีโมทนะฮะไกปืนของ Radio Link นะฮะรุ่น RC6GS นะฮะสดขึ้น 2.4 V3 ตัวนี้นะฮะเป็นตัว 7 Channel นะฮะมาพร้อมกับ Receiver เลยนะฮะตัวนี้นะระยะทางนะฮะที่เขา confirm อยู่ที่ 600 เมตรนะฮะ7 Channel นะฮะมี timer มีปรับ gyro นะฮะปรับ เล่นได้ 30 โมเดลก็คือเล่นได้กับ ตัวอื่นๆได้ 30 ตัวเลยนะฮะก็คือมี receiver 30 ตัวเล่นได้รถ 30 คันว่างั้นน่ะนะเป็นรีโมทที่ใช้ในการ เล่นรถนะฮะเล่นเรือนะฮะตัวนี้ครับก็มีคนใช้ แพร่หลายนะฮะในคนที่เขาไปแข่งกันนะครับสำหรับตัวเริ่มต้นนะฮะคนที่เริ่มต้นเล่นก็สามารถที่จะเล่นได้เหมือนกันสำหรับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้มีให้อะไรมาบ้างนะครับรีโมทคอนโทรลเป็นลักษณะนี้นะฮะให้สายคล้องคอมาด้วยนะฮะแล้วก็ ตัวนี้นะฮะให้สายนะฮะในการต่อกับบอกแบตเตอรี่นะฮะของตัวรถมาให้ด้วยนะฮะแล้วก็ตัวนี้มาคู่กับ receiver นะครับ receiver ของเขาในตอนนี้ผมมาใส่ที่รถอยู่นะฮะจะเป็นตัวนี่ฮะ R7 FG V14 นะฮะเป็นตัว receiver นะฮะ7 Channel นะฮะตัวนี้นะก็เป็นตัวพ่วงบอกแบตเตอรี่นะฮะก็สามารถที่จะต่อเข้าลักษณะอย่างนี้ นะครับ นี่ต่อเข้าฝั่งบวกลบแบบนี้นะฮะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะฮะเราก็ต่อกับตัว speed control อีกฝั่งหนึ่งเราก็ต่อเข้ากับตัวนี้แบตเตอรี่นะฮะ เดี๋ยวลองต่อแบบนี้ดูก่อนนะครับ แล้วก็เปิดรีโมท เปิดรีโมทเรียบร้อย นะเห็นไหมฮะ มันก็จะมีการบอกค่าของแบตเตอรี่ นี่นะฮะนี่บอกค่าของแบตเตอรี่มาให้ นะครับแบตเตอรี่ตอนนี้มีอยู่ 11.4 โวลต์ นะครับ 11 นี่ฮะ 11.4 โวลต์เนี่ยคือค่าแบตเตอรี่ของที่ตัวรถนะฮะ 9.1 โวลต์คือค่าแบตเตอรี่ของตัวรีโมทคอนโทรลนะรีโมทคอนโทรลตัวนี้นะฮะ เห็นไหมฮะนี่ฮะนี่เวลาการเลี้ยวนะฮะ การเลี้ยวจะเป็นลักษณะอย่างนี้ส่วนการเดินหน้านะฮะเดินหน้าถอยหลังก็ TH นะฮะ กดบอกปึ๊กเลยนะฮะแบตเตอรี่ low ขึ้นทันทีเลยนะฮะเพราะแบตเตอรี่ตัวนี้ยังไม่ได้ชาร์จนะฮะแค่มา test ให้ดูก่อนว่าจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะปิดก่อน โอเค เดี๋ยวเราก็จะมา test อธิบายถึงรีโมทให้ฟังนะรีโมทตัวนี้นะฮะก็จะมีฟังก์ชันนะฮะหลากหลายนะฮะ channel ของการเลี้ยว เดี๋ยวให้ดูนะครับเลี้ยวนะอยู่ channel ที่1นะฮะเลี้ยว1นะฮะแล้วก็คันเร่งนะฮะอยู่ TH เนี่ยอยู่ channel ที่2ตรงนี้ นะฮะ channel ที่3ที่เขาตั้งไว้นะฮะจะเป็นตัวปุ่ม VR ตรงนี้ นะนี่ครับ VR เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้หมดนะฮะว่าเราจะใช้ตัว channel ไหน control ตัวไหนนะฮะสวิตช์ตัว SWA ก็คือตัวนี้นะฮะถ้าเรากดมันตอนนี้มันตั้งอยู่ channel ที่4นะฮะนี่คือ SWA นะฮะแล้วก็ SWB คือตัวนี้นะฮะเป็นสวิตช์3ช่อง นะฮะลบ100บวก0แล้วก็บวก100นี่นะแล้วก็ SWC ก็คือตัวนี้นะครับ นี่ ลบ100บวก0 100นะครับ ส่วนตัวนี้ ก็จะเป็นสวิตช์ SWD เนี่ยเป็นสวิตช์ตัวเบอร์7นี่ฮะ อยู่ที่หลากหลายในการใช้งานนะฮะว่าเราสามารถเอาไปใช้งานตัวไหนนะฮะเขาบอกว่าขึ้นเนี่ยวิ่งได้ไกลถึง600เมตรนะฮะมีตัวต่อ DCS เดี๋ยว DSC ตรงนี้ด้วยนะฮะ on off อยู่นี่ USB อยู่นี่นะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็ใส่แบตเตอรี่นะ6ก้อน นะฮะสามารถถอดรางถ่านออกนะฮะแล้วก็ใส่แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ LiPo ได้นะฮะจากตัวนี้ครับจะเป็นตัวรุ่น RC6 GSV 37 Channel ขึ้น 2.4 นะเรามาดู การปรับค่าข้างในบ้างนะฮะ ตัวนี้มันก็จะบอกว่า rate เท่าไหร่นะ XC เท่าไหร่เวลาเราจะเข้าเมนูนะให้กด2ปุ่มนี้พร้อมกัน นะกดพร้อมกันจะเข้าเมนูปรับเปลี่ยน ภาษานะฮะ เปลี่ยนภาษาได้ไม่ต้องเปลี่ยนนะโมเดลเนี่ยมันสามารถเลือกโมเดลเนี่ยได้ถึง30โมเดลก็คือเราเล่นรถเล่นเรือนะฮะได้30ค่าเลยมันสามารถตั้งค่าโมเดล1 2 3 4ลักษณะนี้ นะ อธิบายไปรัวๆแล้วกันนะฮะสามารถปรับ EPA ได้นะฮะ นี่ฮะ64 63 TS 100 100นะฮะสามารถปรับได้เลยนะฮะต้องการที่จะปรับเท่าไหร่นะฮะ ต่อไปโอเค ปรับกราฟได้นะฮะ นะฮะ ST SPD นะฮะปรับ turn ปรับ return ได้ตัวนี้นะครับ ถือว่าปรับได้หลากหลายเลยนะสำหรับคนที่ชื่นชอบในการปรับรีโมทคอนโทรลนะอ๋อลืมไปนะตัวนี้ก็เอาไปเล่นกับตัวรถ สเกล1:10นะฮะได้เหมือนกันนะหรือว่า WL MN นะฮะที่มีฟังก์ชันในการดึง winch ลักษณะอย่างนั้นนะฮะล็อก diff ล็อก diff หน้าล็อก diff หลังนะฮะก็สามารถที่จะใช้ channel พวกนี้ได้เหมือนกันนะครับ โอเคนี่คือปรับSWD นะฮะของวิธี ลักษณะ โอเคไปเรื่อยๆนะครับ นี่ผมเปิดให้ดูนะฮะว่ามันปรับอะไรได้บ้างนะครับ ABS ก็ปรับได้นะครับ ปรับ Accel นะครับ ปรับ IDLUP นะฮะปรับได้เหมือนกันนะฮะปรับ Sub Trim นะปรับ Sub Trim ก็ปรับได้นะฮะปรับ Reverse นะ Reverse ทุกได้ทุก Channel นะฮะ Reverse นะปรับ DR นะฮะปรับได้เหมือนกันนะ ATL นะครับ สามารถ mix นะฮะ mix ได้2 mix นะฮะ เลือก mix ได้นะฮะไปใช้สวิตช์ตัวไหนนะฮะในการ control นะครับ นี่ฮะ ปรับ mix ได้ mix ได้2 mix นะครับอย่าง mix 1 mix 2นะฮะ2 mix mix นี่ก็คือเราไป mix กับเสียงก็ได้นะฮะ ก็ทำได้เหมือนกันนะก็ปรับปุ่ม aux channel aux ที่ผมบอกนะฮะก็เนี่ยมันสามารถเลือกได้นะฮะว่า channel ที่4 channel 5 6 7เนี่ยเราจะเอาใช้ตัวไหนนะฮะแล้วแต่การใช้งานเลยนะฮะ SWA SWB SWC SWD อยู่ตรงนี้นะฮะมันสามารถปรับตั้งค่าได้หมดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะฮะเปลี่ยนชื่อของตัวโมเดลนะก็เปลี่ยนชื่อได้เลยนะฮะแล้วแต่ตั้งชื่อเรือตั้งชื่อเครื่องบินตั้งชื่อรถสเกล นะก็แล้วแต่ได้เลยนะฮะต่อไปแล้วก็ปรับ alarm alarm ตัวนี้ก็จะบอกค่าแบตเตอรี่นะฮะนี่คือ TX ก็จะเป็นแบตเตอรี่ของรีโมทนะฮะ EXT เนี่ยก็เป็นแบตเตอรี่ของตัวรถนะฮะก็จะบอกค่า alarm มาให้นะครับ นี่นะ RX ให้ต่ำสุดเท่าไหร่รอบเท่าไหร่นะฮะตัวนี้ปรับ gyro นะฮะมาให้อยู่ใน receiver นะครับ ปรับ WS นะให้นะครับID speed ตัวนี้มาให้นะครับDSC ปรับกับของ Simulator ได้เหมือนกันนะฮะสำหรับตัวนี้ครับ ออก ปรับ Trimmer นะครับ แล้วก็มีปุ่ม Reset นะฮะลักษณะอย่างนั้นนะครับก็โดยรวมแล้วนะฮะก็ถือว่าโอเคดีอยู่นะฮะสำหรับตัวนี้แล้วก็ ST ตัวนี้นะฮะนี่คือการปรับ trim ใช่ไหมฮะ ไม่ว่า trim ล้อนี่ฮะ นี่คือ trim ล้อของตัวเลี้ยวนะฮะนี่คือ trim ล้อของ TH นะฮะ เนี่ยอันนี้คือ trim นะครับลักษณะนี้บอกค่าแบตเตอรี่ที่ชอบก็คือบอกค่าแบตเตอรี่ของตัวรถด้วยนะฮะเราเล่นไปเราจะได้ไม่ลืมนี่ฮะ ขึ้นเลยเห็นไหมพอเสียบปึ้งก็ขึ้นค่าแบตเตอรี่มาให้เลยว่าตอนนี้แบตเหลือน้อยแล้วนะ 11.3 ถ้าเราเล่นไปนะฮะเดี๋ยวลองดูนะฮะ เห็นไหม ฟ้องเลยนะฮะ ฟ้องเลยว่าโลเลยอ่ะ ฟ้องเลยนะว่าแบตเตอรี่ low นะฮะโอเคนะฮะก็คือรีวิวนะฮะสำหรับตัว รีโมทก็ตัวนี้รีวิวรีโมทนะฮะของตัวรุ่นนี้นะฮะท่านใดสนใจก็สามารถที่จะ โทรสอบถามนะฮะได้เลยนะฮะสามารถสั่งของได้เลยสำหรับตัว RC 6GS นะฮะตัวนี้ก็จะใช้อยู่ 2 อย่างนะฮะ RC4 และก็ RC6 นะฮะตัวนี้ครับ อยากได้ Channel เยอะๆหน่อยก็เป็น 6 ใช้รถสเกลหรือว่าอยากได้ฟังก์ชันแบบว่าแค่4 Channel ก็ RG4 นะฮะตัวนี้ระยะไกลที่ 600 เมตรนะฮะเหมือนที่แจ้งไปโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวเจ้ารีโมทนะฮะ RC6GS ครับ